สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหมอดูนะครับ ดูดวงยังไงให้เสียเงิน หกแสน แล้วก็กลายเป็นซึมเศร้านะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีน้องคนหนึ่งนะครับ น้องผู้ชายคนหนึ่ง เท้าความไปเมื่อตั้งแต่อายุ สิบสาม นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ มีเพื่อนน้องไปดูเดินผ่านซุ้มหมอดู แล้วก็ได้ดูดวงกับหมอดูคนนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย โอเคนะ ก็เลยแบบ ออกให้เพื่อนด้วยนะครับ เพื่อให้น้องคนนี้ไปดู และสิ่งที่เหมือนกับหมอดูจับทางได้ว่าน้องมีปัญหาเรื่องความรักนะครับ ก็คนเรามันก็มีมีปัญหาอยู่บางอย่าง มีเงินความรักสุขภาพครอบครัวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนจับทางน้องได้ แต่สิ่งที่หมอดูทักน้องทั้งคู่นะครับ ก็คือเนี่ยเดี๋ยวคนในครอบครัว เอ่อมีเคราะห์นะ จะต้องไปงานขาวดำ จะต้องสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก ซึ่งเป็นผมว่ามันเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ทุกคนนะเนาะ ก็ก็เนี่ยต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์นู่นนี่นะครับ และส่วนตัวน้องที่เป็นตัวหลักของของแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ก็ เอ่อมีทักว่าเนี่ยเป็นที่ดวงไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเพราะว่าเนี่ยไม่รับพ่อปู่มันก็จะมีพิธีเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ก็แบบมีซื้อนู่นซื้อนี่ก็คือมีรูปมีพระพุทธรูป เอ่อที่แบบเอ่อมีสลักชื่อเพื่อจะไปทำพิธีต่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา รูปปั้นพญานาคลูกแก้วพญานาคในลูกแก้ว แล้วก็สารพัดของขลังเลยนะครับ แล้วจนลามไปถึงแบบเศียรพ่อปู่เศียรพระพิฆเนศเศียรอะไรแต่ละอย่างเบ็ดเสร็จ สิ่งที่น้องเจอมาตลอดในระยะเวลาในช่วงนั้น สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือแบบเบ็ดเสร็จคือโดนประมาณ หกแสน ซึ่ง ปัจจุบันนี้น้องเรียนมหาลัยแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีภูมิต้านทานแล้ว แล้วก็มีทางครอบครัวเข้ามารับทราบเรื่องต่างๆ แล้วก็คุณแม่ก็มาในรายการด้วยนะครับ พี่หนุ่มแกก็ถามว่าวันนี้ต้องการอะไร ต้องการเงินคืนหรอ ซึ่งคุณแม่บอกว่าไม่ได้ต้องการเงินคืน แต่ต้องการออกมาเปิดเผยให้สังคมรู้ว่ามันมีคนแบบนี้ในอยู่ในสังคมเป็นภัยสังคม เพราะว่าใช้ความ เอ่อไม่รู้ใช้เหมือนกับหลอกล่อเยาวชนที่ยังไม่มีวุฒิภาวะ แล้วก็หลอกให้เสียตังค์อะไรเงี้ยด้วย แล้วเพราะว่าสิ่งที่น้องเจอตลอดที่ผ่านมาคือเหมือนว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าไม่ทำพิธีนี้ คนในครอบครัวจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นนะครับ มันก็คือเหมือนกดดัน แล้วพอน้องไม่มีเงินก็คือถึงขั้นแบบเอาโทรศัพท์ไปขาย เอาคอมพิวเตอร์ไปขาย แล้วมีบอกว่าถ้าแล้วมันก็จะมีตัวแชทด้วยนะครับว่าถ้าไม่มีเงินเนี่ย ก็เอาของที่บ้านไปขายสิ มันก็เหมือนกับ ใช้คำว่าอะไร หลอกล่อให้น้องขโมยของที่บ้านไปขาย ซึ่งในรายการนะก็เชิญหมอดูคนนี้มาด้วยนะครับ ก็หมอดูก็จะแบบ ใช้คำว่าเถียงตลอดเวลา เถียงจนโดน พี่หนุ่ม บอกให้หยุด เถียงจนแบบทนายรณรงค์บอกให้เงียบก่อน ฟัง ฟังให้เขาพูดให้จบก่อนอะไร คือแบบเจ้าตัวก็คือจะขัดตลอดเวลานะครับ แล้วก็ มันจะมีพิธีไปอาบน้ำใต้แสงจันทร์แล้วก็ มีให้น้องไปที่ หอพักเอ่อแล้วก็ทำพิธีเหมือนลงลงปิดแผ่นทองซึ่งตัวน้องอ่ะบอกว่าเอ่อแก้ผ้าหมดแต่เจ้าตัวบอกว่าตัวหมอดูนะครับบอกว่าใส่กางเกงในมันก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกที่ที่ขัดขัดกันอยู่นะครับ ก็ เอ่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยระหว่างนั้นหมอดูก็จะแถใช้คำว่าแถแล้วกัน <laughs> แถไปเรื่อยๆนะครับจนพี่หนุ่มแกก็มาแบบ ปิดจบว่า เหมือนทนฟังมาทั้งรายการนี่แหละทนฟังมาเป็นแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยสรุปก็คือทางหมอดูจะพูดคำว่า เสนอตัว เลือกเป็นทางเลือก แล้วน้องก็เป็นคนมารับข้อเสนอนั่นเองก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้บอกให้ทำนะแต่ว่าเขามา มาน้องมันอยากมาทำเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งพี่หนุ่มก็มองกับทนายรณรงค์ก็มองว่าเหมือนคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณรู้ว่าเด็กเป็นเยาวชนที่ยังไม่มีวุฒิภาวะไม่มีภูมิในการใช้ชีวิตในสังคมแต่คุณใช้จุดอ่อนว่าแบบมาบี้บี้ว่าเนี่ยเดี๋ยวมีเคราะห์เดี๋ยวมีนั่นมีนี่หลอกล่อจนแบบ น้องน้องก็แบบต้องพบจิตแพทย์นะครับที่ตามที่คุณแม่เล่าให้ฟังแล้วส่วนในรายการก็จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับเขาบอกว่า มูลค่าที่พูดไปอ่ะมันไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันมีต้นมันราคามันมีมันสามารถไปรับที่มีราคาต้นทุนแต่หมอดูก็จะเถียงว่าเนี่ยมันมันต้องมีค่าปลุกเสกไงค่าซื้อดอกไม้นู่นนี่ก็เหมือนมันจะมีไม่แน่ใจมันมีของมงคลชิ้นหนึ่งบอกว่า สองพันห้าร้อย บอก แต่ต้นทุนจริงๆประมาณ สองสามร้อย <laughs> แล้วบอกก็นี่ผมต้องแบบไปซื้อผลไม้ซื้ออะไรบอกคุณซื้อผลไม้ สองพัน เลยเหรอ <laughs> พี่หนุ่มก็จี้ถามอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายไปอย่างนึงนะครับว่าที่พาน้องไปทำพิธีแบบ แปะแผ่นทองอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นการพรากผู้เยาว์หมอดูก็จะเถียงเถียงว่าผมไม่ได้ทำอะไรไม่มีเรื่องชู้สาวอะไรงี้แต่ทางทนายรณรงค์ก็บอกว่า คุณหลอกเยาวชนไปในสถานที่ที่พ่อแม่เขาไม่ได้อนุญาตอันเนี้ยมันก็นับว่าเป็นการพรากผู้เยาว์เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนโดนบี้ไปเรื่อยๆนะครับก็มามาจบที่ว่าโอเคเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าไอ้ที่ดูดวงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยหลอกน้องหมดแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิดออกมันมีอันนึงที่บอกว่า แชทหาน้องแล้วแบบเรียกน้องว่าที่รัก ซึ่ง มันไม่ควรแต่เจ้าตัวก็เหมือนหยอกล้อกันเล่นๆเพราะสนิทสนมกันมานานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทุกอย่างมันก็เลยเหมือนเป็นหลักฐานมัดตัวนะครับแล้วแล้วแล้วช่วงท้ายๆรายการเนี่ย ก็เหมือนกับมีคนส่งข้อความหาพี่หนุ่มว่าแบบเป็นผู้เสียหายจากหมอดูคนนี้เหมือนกันนะครับก็ ทนายรณรงค์แกวันนี้แกของขึ้นนะครับเพราะว่า ก็น่าจะโมโหตัวหมอดูแหละเพราะแบบ แถไปเรื่อยอ่ะแกก็บอก เดี๋ยวจะ เอาให้เต็มที่เรื่องข้อกฎหมายนะครับก็ เทปนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ว่าแบบถ้าเราเป็นมีผู้เป็นผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานอยู่ในช่วงวัยรุ่นที่ยังแบบ เอ่อเป็นวัยอยากรู้อยากลองแล้วก็ไม่มีภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมอะไรเงี้ยก็ควรจะแบบพูดคุยกับลูกหลานมาแล้วก็เตือนภัยนะครับว่ามันมีคนแบบนี้ในสังคม แล้วก็ ส่วนตัวผมนะผมมีทำคลิปนี้ไว้ ดูดวงยังไงให้เครียดกว่าเดิมนะครับมีสอง อี พี ก็คือเจอมากับตัวนะครับก็ ถ้ามีเวลาก็ไปดูกันนะครับเพราะว่าก็โดนมาเหมือนกันก็ <laughs> ใครเคยมีประสบการณ์ด้านนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ